โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันนะครับสำหรับวันนี้ก็มาอยู่กับผมกับในเกม
Of
ฮีโร่ ออฟ นิวเวิท หรือว่าเกม ฮอน นั่นเองครับผมซึ่งวันนี้ผมก็จะมาเล่นฮีโร่ที่มีชื่อว่า Keeper of the Forest นั่นเองซึ่งมีการปรับใหม่โดย skill สองอ่าจากการเรียกลูกน้องมาก็จะเปลี่ยนเป็นการเรียกต้นไม้มาแทนซึ่ง ผมคิดว่าดีหรือไม่ดีผมว่าลูกน้องอันแรกดีกว่านะแต่ว่า มันก็ดีเหมือนกันแต่ว่ามันจะตายง่ายไปหน่อยนึงแต่เทียบกับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ cooldown ที่เรียกมันได้รวดเร็วแล้วมันตีป้อมไม่ได้ด้วยก็เดี๋ยวต้องมาลองดูกันครับว่าจะเป็นยังไงนะซึ่งมันก็แย่นะ <laughs> แล้วก็ skill หนึ่งก็จะเป็นการ wind walk เหมือนเดิมนะครับแต่ว่า จะลดการ regen เลือดออกไปอันนี้เขาเขาเขานั่นนะเขียนผิดนะมันไม่ฟื้นฟูพลังชีวิตเล่า แต่ว่าตอนนี้จะใช้ใส่กับป้อมได้แล้วแล้วก็ยังหายตัวเหมือนเดิมเพิ่มเกราะเหมือนเดิมส่วน skill อื่นก็เหมือนเหมือนเดิมครับแต่ skill สามจะ สามารถดูดเลือดได้ก็แค่นั้นเองนี่ผมก็จะมาฟาร์มตรงนี้เลย มันสามารถฟาร์มป่าได้ไวมากนะ เนี่ยปักไปเลยซึ่งไอตัวเนี้ยมันไม่สามารถแทงให้เราได้ creep ยังไงมันก็ต้องมาตีเราร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วครับอันนี้ต้องทำใจหน่อยนึงนะ ตามนั้นเลย <laughs> เราก็ต้องเป็นฝ่าย tank อ่า creep ไป มันไม่สามารถแทงให้เราได้เหมือนเมื่อก่อนแล้วไอ้ต้นไม้เนี่ย แต่มันถึกมากนะแล้วมันก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะถ้าไม่โดนฮีโร่หรือว่าป้อมตีมันก็จะไม่ตายนะครับ คือมันเลือดหกร้อยอ่ะแต่ว่าถ้าสมมติว่าเป็นฮีโร่หรือป้อมตีตีแค่สองครั้งต้นไม้แล้วก็ตายไปแล้วเนี่ย ก็ตามนั้นเลย เนี่ยผมก็เป็นหนึ่งกับสามไว้นะ skill สามมันทำให้เราฟาร์มได้เร็วขึ้นมากๆเลย เพราะมันดูดเลือดได้แล้วมันก็สามารถตีเร็ววิ่งเร็ว เพียงแค่มีต้นไม้อยู่ข้างรอบๆก็แค่นั้นเอง โอเคครับผมซึ่งเจอไอ Antler Necromancer นี่เป็น creep ที่ผมว่ามันฟาร์มโคตรยากเลย เลือดมันเยอะอ่ะแล้วมันได้ไม่คุ้มค่า อี เอ็กซ์ พี แถมยังเรียกลูกมาได้อีก อืมตามนั้นเลย ซึ่งเดี๋ยวยังไงก็ต้องทำใจฟาร์มฟาร์มไปเถอะ โอเค ว่าตรงนี้คงจะไม่โดนวอร์ดไปนะ สำหรับ item นี่มันขึ้นได้หลายสายนะครับ บางคนอาจจะออกเป็นเรียนตีเลยชิ้นแรกเลยรีมานาคงไม่จำเป็นแล้วล่ะเมื่อก่อนนี้ต้องฟาร์มเพื่อรีมานาเท่านั้นแต่ว่า ตอนนี้ผมว่าไม่จำเป็นเท่าไหร่รีมานาเพราะว่า skill มันไม่ค่อยใช้ mana เยอะเหมือนเมื่อก่อนแล้ว อืมผมว่าจะออกเป็นพวกสายตีอย่างพวก Elder Parasite Constant Nullify Blade อย่างนี้จะดีหรือ หรือเปล่าจะดีสักกว่าพูดผิดครับมีการมาดูดเวลนิดๆหน่อยๆครับผม งั้นเราสามารถให้มันทำหนึ่งนะ เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ให้มันไปแทงเห็นว่ามันอึดมากนะ แต่ยังไงเดี๋ยวมันก็มาตีผมต่อ
หายไปตัวหนึ่งอ่ะไปนี่เปล่าตัดรูนไปกลางเปล่า
โอเคสำหรับ item ชิ้นแรกผมว่าผมจะขึ้นเป็นนี่เลยแล้วกันรองเท้ามาก่อน แล้วค่อยทำเป็น Elder Parasite มาไล่หวด แล้วตอน late game เราค่อยทำเป็นพวกเรียนติอันนี้จะดีกว่าเพื่อช่วยใน damage ช่วง late game แล้วก็เป็น skill หนึ่งเลยครับผม เนี่ยก็เออเจอ Wild Hunter โชคดีหน่อย
ศัตรูหายไปหายไป
แต่จริงๆจะออกเป็นพวกอันนี้ก่อนก็ work เหมือนกันนะ ออกเป็นเนี่ยดูดเลือดหมู่เนี่ยว่า Abyssal School ทำให้เราแบบฟาร์มได้ต่อเนื่องยิ่งขึ้นแล้วก็เป็นออร่าเพื่อนได้แล้วผมปิดไมค์ไปแล้วโทษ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  ลืมเปิดเลย <laughs> เดี๋ยวพอเวลหกผมก็ค่อยไปทำจังหวะฆ่าอีกฝ่ายให้เพื่อน เนี่ย stack creep โอเค เรียกไว้ตรงนี้ แล้วตรงกลางโอ้เหมือนจะได้บัตรลัดด้วยฮะซึ่งถือว่า ค่อนข้างก้ำกึ่งกับความตายความเป็นความตายเลยเดียว เนี่ยฟาร์มไปก่อนเลย เนี่ยเราเป็นพวกครีมนะผมไม่ชอบเลยอ่ะ มันต้องลากมาตีไกลไม่งั้นมันตีไม่ถึงอ่ะผมเกลียดมากเลยพวก creep heal อ่ะ เออแล้วอีกอย่างหนึ่งมันสามารถฮิวตัวเองขึ้นมาได้ด้วยนะถ้าสมมติว่าไม่ได้รับ damage ในช่วงเวลาระยะเวลาหนึ่งชิบหายละเฮ้ยแต่ผม wind walk ได้นี่กลัวอะไร โอเค จริงๆมันสามารถทำลายตัวเองได้ด้วยนะ ถ้าเกิดว่าผมกดถ้าเกิดว่ามันเลือดเต็มอ่ะมันจะทำลายตัวเองได้ แล้วผมควรจะกลับ ดีหรือเปล่า แม็กมัดน่าจะยังป้วนเปี้ยนอยู่แถวนี้แหละผมว่าเดี๋ยวผมจะทิ้งไอ้นี่ไว้ด้วยก่อนกลับ ผมก็อยากฟาร์มวะจะหกอยู่แล้ววะ เอาตรงๆนะ <laughs> เป็นอะไรที่โคตรเสี่ยงเลยตอนเนี้ย ไม่รู้แม็กมัดจะระวังแม็กมัดนะเห็นป่ะ ไม่ใช่แม็กมัดด้วยว่าเบเฮมอสด้วย โอ้คือวิ่งกันรัวๆเลยอ่ะอ่ะแล้วยังไงตายโอ้โหด็อกเตอร์เกือบไม่รอดฮะแต่ก็รอดไปได้ ผมนี่แหละคนจะไม่รอดคนต่อไป โอเคอยากเวลหกก่อนที่จะกลับบ้านยัง
One of your structures is under attack.
กลับหกก่อนกลับบ้านอ่ะไม่ไหวแล้ว ต้องการเวลหกมาก เนี่ยข้อเสียคือมันมันแทงให้เราไม่ได้อ่ะเป็นไง creep มันก็หันมาตีเราอยู่ดีอ่ะหกเราโอเค ผมก็เอาเป็นรองเท้านี่มาก่อนเอารองเท้าเลือกได้สองอย่างนะครับสมมติว่าเราออกเป็น Steam Boots จะทำให้เราได้เลือดได้ mana เยอะขึ้นแต่ว่าถ้าออกเป็นนี้จะวิ่งเร็วแล้วก็ damage เยอะผมบอกนี่แล้วกันเอาไปวิ่งเร็ววิ่งตีดี combo Elder Parasite โอเค ตอนนี้ตรงกลางนี้จะโดนหนักมากแล้วครับนี่เป็นโหมด ซี เอ็ม นะ ซึ่งฮีโร่อีกฝ่ายนี่บอกเลยว่าโคตรโคตรโกงโกงโคตรโคตรอ่ะแต่ละตัวซึ่งต่างกับฮีโร่เรามากเลยนะ แต่ก็พอไปวัดไปวาได้อยู่ ถึงแม้ว่าจะดูแบบ ไม่สมประกอบสักเท่าไหร่นี่พูดถึงฮีโร่นะครับ ระยะเรามีการ มาหาแก๊งมาหาแก๊ง โอ้โหแล้วโดนหรือเปล่าน่าจะโดนแต่ผมว่ารอบนี้ไม่น่าตายนะ มี ulti มี ulti มี ulti สวนได้ป่ะ skill สวนได้ป่ะ นี่ฮะจับไว้ก่อน ไล่ตีได้หรือเปล่าทันหรือเปล่าทันหรือเปล่าทันด้วยโอเค มามาดักไงดี โอเคทางนี้ครับทางนี้ทางนี้
One of your structures is under attack.
โอ้แต่เขามีรองเท้าลมแล้วอะลงมังกี้ยังไงกระโดดโอเคเรียบร้อย สวยงามอันนี้ผมจะเลือกได้นะถ้าเป็นโหมด normal ผมว่าผมจะเป็น skill หนึ่งนะเพราะว่ามัน work กว่าในการไล่ฆ่าแต่ว่า อันนี้ผมว่า up เป็น skill สามมันจะ work กว่านะทำให้เราตีได้เร็วขึ้นเราจะพลิกผันตัวเองเป็นสาย damage ละ มันไม่ใช่ keeper ที่ออกมาดันป้อมได้เหมือนเมื่อก่อนละ เพราะมันไม่มี skill เรียกลูกแล้ว โอเคแล้วผมก็นี่ stack ตรงนี้ ก็ปักไปเลยตรงนี้ แล้วเป็นคัตแมนนะผม creep ที่ไม่ชอบมากเหมือนกัน creep ที่ผมชอบคืออะไร Skeleton King กับนก Vulture Lord
ไล่มาได้ปะไล่ไล่ไล่มาดิ
One of your structures is under attack.
เดี๋ยวรอผม มี ulti อีกรอบนึงแล้วผมค่อยเอาไป gank แล้วกัน โอเค มันตีค่อนข้างเร็วนะจาก skill สามที่มาอยู่ใกล้ต้นไม้ที่บอกไว้ตั้งแต่แรก เนี่ยซึ่งไอ้นี่มันก็ถือว่าเป็นต้นไม้ด้วยนะสี่ต้น ถ้าเวลเต็มนะ เพเบิล wind walk ปะ เอาเบเฮได้ป่ะเบเฮมันหนีไม่ได้อะ โอ้แล้วโดน stun ครับผมซึ่งมันก็แรงนะเห็นป่ะ โดนเจ็บโคตรๆเลยเนี่ย เฮ้ยแล้วยังไงเหมือนจะรอดไปได้ครับผมเขามี skill หนีแต่ว่าเพเบิลมีเฮดไล่ตามไปยังไง วางวางนี่ไว้ก่อนโอ้โหแล้วมีการขังตัวเองโอ้โหแต่ว่า มีการเสกบอลฟอสจาก Hellbringer ครับผมซึ่ง wind walk ทันหรือเปล่าไม่น่าจะทันนะผมนะไม่น่าจะรอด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 ไหมไม่รู้
ไม่ตายทั้งตัวว่ะ
แต่ ว่าซวยมากเลยที่ผมไปออกจากไอ้นั่น
One of your structures is under attack.
โอ้ไม่ตายทั้งตัว
มาได้ ออกจากต้นไม้มาแล้วอีกฝ่ายก็ตายแค่ตัวเดียวเป็นเบเฮมอส
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
ตาย แล้วมีการ gank จากข้างหลังครับผมเป็นมังกี้คิงจากเพเบิล gank ต่อ
เออ กูก็ไม่ตายทั้งตัว
ซึ่งตะกี้ ไอ้นั่นนี่เป็นอะไรที่เหนือความคาดหมายมากไอ้มอลฟอสจากไอเนี่ย Hellbringer เนี่ยโคตรไกลเลยอะไรยังไงครับผม อ๋อแต่เพื่อนเราไม่มี skill แล้วก็น่าจะต้องถอยทัพกลับไปก่อน ผมก็มาทิ้ง ไม่เดี๋ยวค่อย เฮ้ยเฮ้ยจะตายไหมเนี่ยเอ้ยแต่ผมได้นี่แล้วนี่หว่า Elder Parasite เมื่อกี้ผมว่าจะฟาร์มเอา Elder ซะหน่อยนี่ฮะผมกลับได้เลย แต่มันก็ตีให้เอง นี่แต่ผมจะไม่ได้เวลเพราะมันอยู่โคตรไกล
One of your structures is under attack.
เช่ได้ Elder Parasite ไม่เรียบร้อยแล้ว item ต่อไปขึ้นได้สองอย่างที่ผมอยากขึ้นนะผมอยากขึ้นเป็นนี่ก่อน Nullfire Blade เพราะว่าอะไรเพราะว่าเขามี Hellbringer ซึ่งถ้าสมมติว่าเราออก Nullfire Blade มานะครับมันสามารถทำให้ ulti ของ Hellbringer หายไปได้นะไอ้ลูกตะเกียที่มันเสกมาไล่ตีผมอ่ะเออ มันเป็นอะไรที่แก้ทางกันได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดไม่มีผมก็น่าจะออกเป็นคอนสตันต่อแหละ จะได้ตีติดตันหยุดเขาได้บ้างนอกจาก ulti ของเรา เดี๋ยวผมจะไป up skill หนึ่งมาแล้วเพราะว่ารู้สึกว่า มันจะอยู่ได้ไม่ค่อยนานเท่าไหร่เลย พยายาม wind walk ให้เพื่อนไว้ใส่ก่อให้เพื่อนไว้ ถ้ามีคนเข้าจะได้สวนกลับได้ แล้วเหมือนข้างบนจะโดน gank แล้วครับตอนนี้เริ่มเดินเกม gank แล้วจากอีกฝ่าย ว่าฮีโร่เขาโหดมาก
เราไม่มีหวานนะมันวิ่งไปหมดทุกทีมอ่ะ
ยังมันดันป้อมไม่ได้แล้วอ่ะ
ศูนย์หายหมดเลย
เออด้านล่างไปด้านล่างด้านกลาง
มันไม่ตีป้อมให้ผมแล้วอ่ะ ไอ้ต้นไม้เนี่ยตีได้แค่ creep อย่างเดียวเอง ไม่เห็นป่ะมันไม่ตีป้อมอ่ะ
บีเฮมานาไม่มีหรอกทำอะไรไม่ได้หรอก
เราดันกลางแล้วเราดันกลางนะพยายามบอกเพื่อนไว้ว่าเราไปไม่ได้นะเพราะผมก็ไม่มี warp ด้วย
ดันได้ดันไปก่อน
โอเคโอเค ถ้ามีการสื่อสารนี้จะเข้าใจกันได้ง่ายมากๆเลยดีกว่านั่งอึมคือมาแล้วมังกี้ไปทำไมอ้าวแล้วไปคนเดียวอย่างนี้ผมว่าไม่น่ารอดแล้วล่ะนะดูจากทรงแล้วอ่ะ โอกาสรอดแทบจะน้อยมากๆเลย นั่นเนี่ยฮะตามสูตรเลย นั่นเห็นปะมันเท่ากับต้นไม้สี่ต้นห้าต้นเลยเหรอตรงกลางหนึ่งต้นมั้งอันนี้ผมเดาเอา ทำให้ครบห้าต้นแล้วป้อมล่างก็ยังไม่แตก
อืมพี่ดี
แล้วมีคน warp ไปตายอีกเพิ่มอีก
ตามมันหนึ่งตาม
อย่างนี้ไม่ดีแล้วแต่ว่าเราก็ได้ป้อมตรงกลางไว้ได้ที่ผมว่าจะซื้อนกซะหน่อยแต่เดี๋ยวค่อยแล้วกันเอ้าแล้วนี่อะไรเนี่ย ผม ไปไม่ได้อะแต่มังกี้น่าจะฆ่าได้นะดูจากทรงแล้ว ยังไงอ้าวได้สองตัวหรือเปล่ากระโดดโอ้โหกระโดดกระโดดกระโดดโอ้โอ้โหได้ตัวเดียวแล้วโดนมอร์ฟอส คือ ulti ของเฮลบิงเกอร์อ่ะแล้วยังไงฮะมีตีส่วนอ่ะแล้วก็ไม่รอดไปในที่สุดแต่เพเบิลบิงเข้ามาอ้าวจะตันไม่โดนด้วย
มาไม่พอมัน เพิ่มละ
โอ้ไม่ตาย
แต่ว่าชักไปก็ชักไม่ตายครับผม โอเคเดี๋ยวผมจะมา gank แล้วมี ulti แล้วบวกแล้วเปล่ารอแป๊บ นี่ฮะ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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  เฮ้ยต้องออกก่อนแล้วฮะเพราะว่าผมเผลอหลุดจากไอ้นี่มาแล้ว wind walk มาแล้ว บวกป่ะบวกป่ะ จะจับนะเอานะ พยายามบอกเพื่อนไว้แล้วมีการฆ่าไอ้นี่ตายไปแล้วหนึ่งตัว โหจะรีเจนแนจะดีเหรอผมตีด็อกเตอร์ดีกว่าโอ้โหแล้วยังไงเบเฮมอสมา wind walk อยู่ครับ wind walk อยู่ยังไงต่อ wind walk อยู่
ไม่ได้ไปนะเมื่อกี้ว้าพอดีเลย
ผมไม่รู้ว่าเขาจะมีวอร์ดหรือเปล่า
เฮ้ยเราได้ป้อมได้ปะ
โหแล้วมีคนถอยแล้วครับผมยังไง
อยาก
ด้วยแล้วก็
ไม่รอด
เยอะเกิน
ซึ่งตะกี้จุดอ่อนของเราคืออะไรคือการที่เพเบิลโดนเบเฮมอส stun เปิดไปก่อน ถ้าเราสวนเขาไม่ได้ซึ่งตอนนี้สกอร์เป็น เก้าเก้าไปเนี่ย
ไปขวาได้ปะหาด็อกเลยเนี่ยเด้ โอ้มานาแม่งเยอะอีก
ซึ่งค่อนข้างเล่นยากนะเกมนี้หรือผมจะออกเป็นนี่ดี เรียนตีเลยดี แต่ว่า โห damage จะพอไหมเนี่ยถ้าผมไม่ตีคนหนึ่งเนี่ย แล้วไม่ดัดยังเวลเจ็ดด้วยที่สำคัญ ยังไงก็ต้องไปนูไฟเบสกันแล้วครับ โอเค โหแล้วเหมือนตรงกลางมังกี้โดนหรือเปล่าไม่มี warp ป้อมกลางใกล้ๆด้วยแล้วมีการกระโดดสวนยังไงต่ออ้าวไม่รอดครับผมอ้าวมีการ
ด็อกนะ
บิงเข้ามาจากเพเปอร์แล้วไม่ดัดเข้ามาไม่รอดครับ
สวยงามครับผม
สวยงามอ้าวช็อตนี้แล้วยังไงยังไงยังไงมีต่อ
ไปกูกูกู
มีต่อมีต่อ
เอาดิเอาดิ
อ่ายังไง เอาดิเอาดิ โดนหรือเปล่าโดนด้วยอ่ะฮะลุมตีลุมฟาดหน้า
สวยงามมากอ่ะ
โอเค เอาเป็น skill หนึ่งแล้วกัน skill สามไว้ที่หลัง ช็อตตะกี้ถือว่าพลิกกลับมาได้นะครับได้ไปสามตัวแลกกับศูนย์ตัวซึ่งไม่ตายเลย
Shouting man. Smallest leaf contain the largest complex atoms.
คุ้มคุ้มคุ้มค่า แล้วยังไงต่อ ยังไงต่อยังไง ต่อ
I was gonna need a beer.
อ่ามีการอ้าวหนีเหรอ อ่าแล้วเฮลบิงไม่ใช่เฮลบิงเกอร์นี่หว่าลีเจนแน
มานาหมด
ถอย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 
For relaxation.
ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน โอ้ยเหี้ยไปเลยไปเลยไปเลย
โอ้ผมว่าไม่น่ารอดแล้วล่ะแต่ wind walk ให้ก่อนเพิ่มเกราะเผื่อจะยื้อได้นิดนึง จริงๆมันสามารถทำลายตัวเองได้นะแต่ผมกดไม่ทัน
Dear my friend,
ถ้าสมมติว่าเราปล่อยให้ฝ่ายทำลายจะทำให้ cooldown
the exploration of new world is nothing compared to the exploration of the mind.
เกิดขึ้นเห็นปะ โอเคเหมือนจะไปแก๊งต่อแล้วรอบนี้ผมมี ulti ด้วย
Shouting man. I and I gotta leave this place.
skill wind walk นี่ต้องเดินติดต้นไม้เท่านั้นนะไม่งั้นจะหลุดจาก wind walk ในทันใด
Rastafari.
เอาแล้วป่ะแล้วป่ะ ไม่น่าจะรอดนะผม
โอ้โหนี่มันไปไวจังอะ
Rastafari.
นี่มันก็แรงนะไอเนี่ยงูแต่ว่ามันต้องอยู่ได้นานหน่อย นึง
Only what can be regrown.
เนี่ยโหดจุงโหดจุง
What's theirs is mine.
โอเคไม่ใช่งูต้นไม้ต้นไม้เถาวัลย์เถาวัลย์
Now.
จริงๆก็ทุกตัวนะคอมโบชุดเดียวรีเจเนก็ชุดเดียว
โอเค ครับ skill หนึ่งเลยแล้วกัน
Ah,
เดี๋ยวขอฟาร์มอีกเจ็ดร้อยดิจะได้ดาบ perk ละ
relaxation.
ก็คือนูไฟเบสนั่นเอง
Keep us safe. Relax.
ถ้าเป็นใน normal mode ผมแนะนำให้ออกเป็นมือฟาร์มมาก่อนนะน่าจะ work กว่า เพราะมันทำให้เรา
ว้ามาฟาดแล้ว
สามารถฟาร์มได้ไวมากๆกำลังไปกำลังไป
Show me.
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆกำลังไปอยู่
Ah, the smallest
ไปไม่ทันแน่เลยว่ะ
contain the largest complex.
กำลังไปเข้าหลังนะเดี๋ยวซ้อนหลังเดี๋ยวซ้อนหลัง
เฮีย
ลองไปเฮระวังไปเฮ มี ulti อยู่มี ulti อยู่บวกต่อได้บวกต่อได้มี ulti อยู่ ตีไปตีไปตีไป โห ulti ไม่ทันว่ะ เฮ้ยแต่จังหวะนี้แหละ ฟาดเบิ้ลโอ้โหแล้วอันนี้อะไรเนี่ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะออกก่อน
Exploration of new
โถถอยไม่ได้มันสุดขอบ
is nothing compared to
วีมอไอวีมอสแล้วเสร็จไม่ทัน
exploration of the mind.
ขับตาย
กำลังกำลังไปกำลังไป ผมมันจะโอ้แล้วมังกี้ฆ่าได้สองตัวเลยครับผมสวยงามมาก
ระวังสกิล
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
I and I gotta leave this place.
เดี๋ยวแล้วนี่อะไรนะผมใส่เกาะตัวเองไว้ก่อนดีกว่า
Travel quickly now.
ว่าน่าจะวิ่งออกอ้าอย่างนี้อยู่นี่นี่ว่า นะฟาดไปเลยฟาดไปเลย
I was gonna need a beer.
ฟาดไปเลยนี่ไงได้อีกตัวด้วย
Warrior.
What's theirs is mine.
มันฟาดแรงนะทำเป็นเล่นไป แต่อาจจะเห็นว่าไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ เพราะว่า damage มันต้นละยี่สิบห้าบวกกับ ห้าเปอร์เซ็นต์ พลังโจมตีพื้นฐานของเราก็
The largest complex
ผมตีสักร้อยยี่สิบห้าใช่ไหมล่ะ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของหนึ่งร้อยก็เพิ่มไปห้านิดเดียวไม่เยอะหรอก
Only what can be regrown.
<laughs> ถึง ผมโจมตีสองร้อยมันก็เพิ่มแค่สิบ ผมโจมตีห้าร้อย มันก็เพิ่มแค่ห้า สิบ
Exploration of new world is nothing compared to the exploration of the mind.
ใช่ป่าวะ ไม่ใช่ดิตีห้า ร้อยเพิ่มแค่ยี่สิบห้าเองอ่ะ ก็หวังผลไม่ค่อยได้เท่าไหร่แต่ก็ได้แหละดีดีกว่าไม่มี
กี้กูสาห์เดินออกมารอเสือกรัวมาอีก
โอเคเพราะมันใช้มานาน้อยด้วย ต่อไปผมก็เป็นนี่เลย คอนสตันหรือเรียนตีดีผมกำลังคิดอยู่ แต่จะเอาจริงๆนะ
Come from the land
ผมว่าเรียนตีน่าจะจำเป็นกว่า
eternal relaxation.
เพราะว่าออกเรียนตีแล้วกัน
Check
เพราะถ้าผมสามารถจับได้สองครั้ง
be a rip grown.
เราน่าจะได้เปรียบกว่าในจังหวะปะทะมากกว่าการที่ผมกดคอนสแตนต์ไปวิ่งไล่ตีชาวบ้านเขาเอาละยังไงไมดัส
เฮ้ยถอยมาได้ปะ
ไม่น่ารอดนะผมเฮ้ยแล้วยังไงมีการช่วยเกิดขึ้นอ้าวเพปเปิลโอ้โหมาแล้วตีอีกทีนึงตีอีกทีอีกทีเดียวอีกทีเดียวด็อกเตอร์ไม่รอดแล้วยังไงผมกำลังวิ่งไปอยู่ผมกำลังวิ่งไปอยู่แต่ผมไม่มี ulti แต่ผมไม่มี ulti แต่ผมมี skill
A Hellborn tower.
ช่วยได้อยู่ นะปักไอ้นี่ไปก่อนก่อนหน้านั้นเลยอันดับแรกนี่ฮะตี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 เดี๋ยวผมจะรอแก้แต่ผมตีแล้วละไม่สนละช่างแม่งเนี่ยใส่ก่อนให้เพื่อนก่อน
สั่นนะหน้าสั่น
วิ่งเข้าคลองไปหรอ
หน้าสั่น
Dear
วิ่งเข้าคลองหรอ
my friend.
คิดถ้าผมมี ulti ผมว่าน่าจะเก็บได้หมดนะจริงๆตัวนี้ออก พี เค ก็ดีนะครับในช่วง late late นะแต่ถ้าช่วงต้นเกมถ้าออกมาเพื่อ blink ไป ulti อย่างเงี้ยผมว่าไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่
เฮ้ยทำอะไรวะเพื่อน
อ่ะแล้วยังไงบวกได้ป่ะบวกได้ป่ะ
Ration of
ผมสามารถแก้ ulti เขาได้ถ้าเขาใช้นะ
ไม่มี skill
ปึ๊บนี่ฮะจับไปก่อนโอ้โหไปไม่ทัน
ไม่มีคนมา
โอ้โหไปทันแล้วตีอีกทีเดียวอีกทีเดียวฟาดอือหือแต่ผมไอ้นั่นไปแล้ววะดิไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลย ใช้ไปแล้วแค่เจ็ดวิเองนี่ฮะตีโคตรเร็ว
ด็อกเตอร์ไอ้สัตว์เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยด็อกเตอร์มาชิบหายแล้วไง
Eternal relaxation.
เนี่ยเดี๋ยวผมจะ อ้าวมีการนี่ขึ้นเดี๋ยวเดี๋ยวเซกก่อนโอเค โอเค ยังไง wind walk ต่อ wind walk ต่อแฮตทริกโอ้โหโดนสับหัวตายครับผมแต่ว่าต้นไม้ผมยังตีอยู่
มี combo แล้วเหรอเป๊ป
ต้นไม้ผมยังตีอยู่โอ้ยตัดยังไงอ้าวแล้วไมดัสอ้าวไมดัสจะวิ่งเข้าคลองครับผมเอาละเพเปิลยังไงเปลี่ยน
เปลี่ยนบูทได้ป่ะ เปลี่ยนบูทแล้วสวนด็อกไปดิ
boots จะส่วนด็อกยังไงเปลี่ยน boots ส่วนด็อกหือแต่เหมือนจะไม่ต่อนะครับ เหมือนจะ cooldown stun หรือเปล่าอ้าว cooldown stun มาแล้วยังไง
ถึงหรือเปล่าระวังแล้วกัน
ยังไงยังไงอ้าวเดี๋ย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 ว ผมว่ายังไงก็ไม่น่าตายนะแล้วข้างหลังเขามีมาซ้อนด้วย แต่ว่าบิงออกไปละมังกี้เราก็อยู่นี่
ไม่สวนนะว่าเพื่อนตายแล้วชุดเดียว
ครับผมใกล้ได้เป็นเรียนสี่แล้วตอนนี้ขาดอีกประมาณเก้าร้อยบาท ไม่ใช่เก้าร้อยดิ เออประมาณแปดร้อยนั่นแหละแปดร้อย ก็เก้าร้อยนั่นแหละ <laughs> นี่ก็ตะกี้มันบวกนานเกินไปหน่อยแล้วไอ้นี่ยังไม่ตายเลยทำลายทิ้งไปเลยครับผม เดี๋ยวเขามาตีได้เงินเจ็ดสิบบาทเจ็ดสิบห้าบาท ถ้าผมจะไม่ผิดใช่ด้วย
Dear
โอเค ขาดอีกแปดร้อยบาท
friends.
นี่เดี๋ยวฟาร์มอีกหน่อยอ่ะแล้วยังไงครับข้างล่างมังกี้คิงเฮ้ยเดินออกมาได้ป่ะเดินถอยมาก่อนได้ป่ะ
Check only what can be
วินวอล์กให้เรา
grown. Rastafari.
ด็อกเตอร์กำลังไปรูดระวังตาย
ครับผมนี่ครับผม
Dealing out.
เอาเราเอาคนละตัวหรือว่าอย่างนี้แต่ว่าไม่รู้ว่าเอาคนละตัวก็ตายแล้วหนึ่งตัวเอาเฮ้ยมาตีลีเจียนข้างหลังมาตีลีเจียนข้างหลังได้ป่ะ
เตอร์ด็อกเตอร์
Eternal relaxation.
ผมใส่เพื่อนไม่ได้เพราะว่าอะไรเพราะว่าเขามีนี่อยู่ชูเงินเฮดอยู่นี่ครับไม่รอดไม่รอดอ่ะแล้วยังไงมีคนตามต่อ
ไปยกล็อกนี่
มีคนตามต่อ
In the
วินวอล์กให้เพื่อนก่อนอ่ะแล้วข้างหลังเหมือนจะมีด็อกเตอร์ไล่เข้ามาแต่ด็อกเตอร์ไม่มี mana แต่ผมมาอ้าวแล้วยังไงขังไว้ได้ครับผมจังหวะนี้ ผมจะ ulti ดีหรือเปล่าถ้า ulti
ไปมังกี้
นะโอ้โห ซวยเลยแต่ไม่เป็นไรหรอกถึงแม้ว่าจะ ulti ว่าวก็เถอะแต่ก็ถือว่าไม่เร็วนะจังหวะนี้เนี่ยแล้วผมก็ซื้อเป็นเรียนตีเลย
Check Only
มังกี้เหมือนจะโดดหรือว่ามันมันเดินออกมาเองวะ
อ่าโดนพอดีอดเลยมึงทีนี้
ผมเล่นตีไม่โดน
ไม่ทันแล้วเพื่อนวีมอส
What's
น่า เสียดาย
is mine.
เวลาตอนนี้ผมเอ้ยค่อนข้างรวย
Exploration of new
อะไรอ่ะ
เนี่ยใส่ก่อให้เพื่อนเรื่อยๆ
is nothing compared to the exploration of mine.
อ่า ได้เรียนตีไม่เรียบร้อยแล้ว
แม่ยังรอคุณเพื่อนรอไว้
เรานี้ได้ทั้งบูทั้งบุญเลยทั้งแบบรอข้างหลังแล้วก็เปิดเขาก่อนได้
กันว่าวเฉย
Pasi.
ว่าเลือดผมก็สองพันเลยนะ
ดาร์กมั้งหรือเปล่า
ก็มีเกาะอีกเยอะมาก
Now.
เดี๋ยวต่อไปผมทำนี่ละคอนสตันมาไล่ตี จริงจะออกเป็นพวกเฮกหรือว่า พวกคาถาใบก็
Shorty man.
work เหมือนกันนะครับ เอามาช่วยตัดเกมเพราะว่าเรามี refresh แล้วใช่ไหมล่ะถ้าสมมติว่าผมออกเฮกมาเงี้ยผมก็สามารถเฮกได้สอง ครั้ง
I and I gotta leave this place.
เอ อมันก็โหดนะ
Dear green,
นี่แล้วเป็น rune Wind Walk ผมจะเก็บไปดีว่าเพราะว่า
for brains.
One of your structures is under attack.
ไม่มีคนอยู่แถว เนี้ย แต่ไงผมก็มี Wind Walk อยู่แล้วล่ะ
Now.
ก็ตัดไว้ก่อนแล้วกันเอาป้อมบนบ้าออได้แล้วมั้งได้เรียนตีมาละ
Shorty man. Even us.
นะอย่าเพิ่ง รีล่อ
Contain the largest complex.
ก็ไปออได้เลยแล้วเขาก็เหมือนจอป้อมล่างแล้วนะ
กันบอกไม่กันปล่อยเลย
Be a red grow.
จากการเวลา ulti รอบแรกไม่มีอ่ะ ulti รอบแรกไม่มีอ่ะ
แลกแลกบนไม่ ไม่แลกบนแลกบนไปแลกแลกบนไปแลกบนไป
แลกบนไปโอเค
Relaxation.
อย่าไล่ฟาดเลยเนี่ยรับเสกลูกไว้หน่อยดีกว่า
One of your structures is under attack.
แต่ถ้าบนทันแล้วลงมากันล่างก็ได้นะ
โอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยว warp ลงยี่สิบวิอ่ะ ulti ยี่สิบวิ
ไม่ไม่ตาย ลงมาตี
The largest complex.
รอบแรกยี่สิบวิอ่ะ ไม่ค่อยคุ้มเลยเดี๋ยว warp ลงรอก่อนนะบ้ายื้อไว้ยื้อไว้ยื้อไว้ เรามีการป้อมมือหนีอย่าเพิ่งบวกอ่ะ
Dear green.
ขอแค่สิบวิพอ เดี๋ยว wind walk ให้มา wind walk ข้างหลังมาไมรัส
The exploration of new
มา wind walk มา wind walk เพเบิลเพเบิล
น่าน่าเปิด
to the exploration of
เตอเปิดไม่ได้แล้วตอนนี้เปิดได้เลยเปิดได้เลย
Me powers one need a breather.
แล้วผมรอจังหวะสวยๆ
I and I.
เฮียนตีไม่โดน
โอ้โหแล้ว โอ้โหสวยเลย ได้ขยับไหมเนี่ย ulti อยู่ ulti อยู่ ผมพยายามจะเรียนตีอยู่พยายามจะเรียนตีอยู่ผมพยายามจะเรียนตีอยู่เนี่ยหันไปเพิ่มอีกรอบนึงโอเค
แซวแซว
เหมือนได้ double tap ไปครับผมเกือบตายแต่ก็คุ้มนะได้ไปสี่ตัวแล้วยังไงไม่น่าจะรอดอ่ะแล้ว
Only
กระโดด <laughs> ไม่ใช่กระโดดกลับมาให้เพเบิล stun แล้วไม่โดนนะครับ
Genocide.
แต่ก็ได้ genocide ไปช็อตนี้ซึ่งเกือบตายบอกได้คำเดียวว่าเกือบตาย
In the largest complex come from the land
<laughs> ผมรู้แล้วผมจะทำอะไรต่อดีเกาะกระดูกก็ work นะแต่ว่ามีคนทำแล้วอ่ะ
relaxation.
เอาเป็นยืนแทงเลยหัวใจก็ดีแต่ว่าเราไม่ได้ขนาดนั้นผมต้องการจะตีเขาด้วยอ่ะ อ่าเดี๋ยวคิดก่อนละกัน Abyssal Scroll ก็ดีนะแต่มันก็ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ดูดเลือด
Check
โอเคงั้นเอาเป็น
only can be a red grown.
ติ๊กตอกติ๊กตอก Hex แล้วกัน ผมว่าน่าจะมีประโยชน์กว่า
Dear green.
นะ Hex น่าจะมีประโยชน์กว่า อ่าแล้วมังกี้คิงไม่น่ารอดแล้วผมโดนไปสองสามหยุด
ปล่อยได้ปะวะโอ้โห
Check only.
มามาเดี๋ยว wind walk ให้เดินมาติดต้นไม้หน่อย
ไกลเกินเพื่อนนะ
The exploration of new world is nothing compared to the exploration of the mind.
เฮเบิลเฮเบิล เนี่ยรอเพื่อนใกล้ ต้นไม้แล้วค่อย wind walk ให้
เฮ้ยห้านะ กูเข้าทีหลังได้ต้องกลัว
ไม่มี ulti ไม่มี ulti ไม่มี ulti อย่าโบกเลยอย่าโบกเลยอย่าโบกเลย
Even us.
เฮ้ยต้นไม้ผมยังไม่ตายเลยวะ
เรา
รอก่อนดีกว่า
ด็อกไม่อยู่
แปดสิบวิ
ด็อกไม่อยู่บวกได้
มันเข้าเร็วนะเว้ยเอาก่อนเลยก็ได้ โอเคโหไปไวมาก ไปไวมาก
Double tap.
ด็อกไม่อยู่ก็โดน
โอเค โอเคน่าจะได้ป้อมมั้งมาดิมา
My
ตายสองครับผม
ไป
ดันดิดันไว้ดันเมียนตี
เห็นไหม skill wind walk ผมมันมีประโยชน์บ้างนะตราบใดที่เขาไม่ออกอายนี่มันจะเป็นอะไรที่ปวดมากๆเลยนะแถมยังเพิ่มก่อยต่างหากไม่ให้เขา wind walk ฟรีๆ
เทปเทปรอเอาดิกูมีอันตีละ
โอเค มันจะได้เลยแต่โคตรโคตรช้าเลย
ไปดิไปดิไปดิ
เอาดิ
เอาดิเอาดิไปแล้วผมเออใส่เกาะไม่ทันเว้ย เอาแต่ฆ่าได้แล้วเรียบร้อยแล้วครับผมเอลบิงเกอร์
The Legion have destroyed
ขึ้นบ้านเลยบ้ามา ulti มีพอดีแล้ว
ไปเลยขึ้นเลย
แต่ได้ครั้งเดียวนะรอบนี้
ไม่มีมานาแบบเหี้ย
ใส่เกาะให้เพื่อนนะผม อ่ะแล้วยังไงอ้าวจะรอดหรือเปล่ายังไงผม ulti สวนไม่ได้อะนี่ครับผม ulti สวนไม่ได้แต่ผมไม่ได้กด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 ตอนนี้ผมกดอาร์รัวๆเลยเชื่อไหมเนี่ยแต่ผมไม่ได้ทำอะไรเลยแล้วตายอยู่คนเดียวดูดิ
เด็กๆไป
แล้วดูเพื่อนมาโหเพื่อนเราไม่มีปัญหาอะไรเลยคือผมตายอยู่คนเดียวมันเอาผมคนเดียวไงผมไม่ได้กดประมาณเจ็ดแปดวิตะกี้
อ้อมเรือกับอ้อมป้อม
ผมไม่ได้กด ulti เมื่อกี้ไม่ได้กดอะไรเลยวะคือตายคนแรกอะ
แม่งอันติกูจะมาแล้วด็อกเตอร์แม่งรอดอีก
ไม่ได้กดอะไรเลยตะกี้ไม่ได้ทำอะไรเลยไอ้แล้วโอ้โหลากมาให้นี่ผมตีอีก
แหมมึงไงด็อกเตอร์เนี่ยต้องทำอะไร
ไอ้ครับตีมันตีมัน อ๋อแล้วมีเรียนตีมาโอ้โหเหมือนจะแตกพ่ายไปยังไง
การงานสร้างเกินสัส
อ่าอลังการงานสร้างโอ้โหแล้วผมว่า
รุนแรงแล้วเกินแรงแล้วเกิน
รอดหรือเปล่า จะรอดหรือเปล่าโอ้โหไม่น่ารอดแล้วทนพิษบาดแผลไม่ไหวตายไปทนพิษพแนงไม่
กลางสวนหน้าแม่ง
ไอ้เหี้ยแม่งออกคาถาน็อตมาด้วย
ไหวยังไงมังกี้คิงอ้าวแล้วมีโอ้โหโดนคลิปตีโดนคลิปตีอ้าวอ้าวตายตายตาย
เอาตายตายสถาน
โอ้ยรอดอยู่รอดอยู่ รอบนี้เมียนตีสองรอบตะกี้ไม่ได้ทำอะไรเลย ประมาณเจ็ดแปดวิถึงสิบวิได้อะ คือผมกด R รัวๆ R R ย้ำๆอ่ะเออจะไม่ออกอ่ะคิดดู
One of your structures is
การบ้าการบ้าเดี๋ยววาร์ปลง มังกี้มังกี้มาหน่อย เนี่ย น้อยก็ดีนะโอ้โหดีนะไม่ทันด้วยสวยเลย
Destroyed a Legion tower.
เนี่ย ตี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 แรงโคตรตี
Nemesis.
อย่างเถื่อนอย่างเถื่อนนี่ไงได้อีกสองร้อยห้าสิบห้าพันตะกี้ผมมีตังค์อยู่สามพัน ผมได้มาห้าพันเนี่ยเราได้เฮกเรียบร้อยแล้วรวยมากมาก อ๋อมันตีดูดเลือดอยู่แล้วด้วยไงเห็นปะ ดูด หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อต้นไม้
One of your structures is under attack.
ป่าต่อเบ้าต่อเบ้า
โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้
โหแต่รอบนี้มีอันตีว่ะรอก่อนดีกว่าแปดสิบวิ
Friends.
โหดเหมือนกันนะเนี่ย ชึบโอเค
Exploration of new work is nothing compared to the
เดี๋ยวผมซื้อไอ้นี่ต่ออายุมันก่อน <laughs> เหลือชาร์จได้เอง
exploration of the mind.
เกรงว่าจะไม่พอในครั้งต่อไป
Night demo. Show me to the green.
โอเค ใส่ก่อให้เพื่อนนะผม
Rastafari.
ผมก็ลืมใส่ให้ตัวเอง
Shorty man.
พยายามหาเรื่องเข้าไว้อะ
Rastafari.
ห้าสิบวิเมียนติห้าสิบวิเมียนติ แล้วยังไงมังกี้ครับผมทำซ่า
Contain the largest complexity.
มันไปพร้อมกับลูกไม่ได้แล้วเราไม่สามารถเสกลูกที่เดินได้แล้วว่าตอนนี้
My friends.
เฮเบิลว่าไงมีเฮกมีเฮกยังไงเอาสักตัว
Leave Smoke them out.
โอเคครับผมเนี่ยตีไอ้นี่ก็ได้วะเฮกเฮกนี่ฮะเรียนติเฮกสองรอบ
เฮ้ยเอาได้ขึ้นเลย
Serial killer.
เรียบร้อยสวยงามมากช็อตนี้
ขึ้นดิ ขึ้นบนดีกว่าไหม
อันนี้ผมหมดละ
Exploration.
อ่ะแล้วยังไงโชว์ช่ำเอ้ยแต่ผมไม่น่าตายหรอกมั้ง ฟาดดิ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 อ่ะไปไหนละตายแล้ว
นี้ยาวเลย
โอเคสวยงามอ่ะแล้วมีการ concede ทันทีครับผมก็
ตอนอะไรก็เงี้ย
The Legion destroyed a Hellborn tower.
ลองไปหัดเล่นกันดูได้นะครับซึ่งเกมนี้ทีมผมก็ค่อนข้างเล่นกันดีแล้วแหละผมก็เลยเล่นสบายหน่อยนึง
Play now.
ฟาร์มได้สบายยาวๆเลยช่วงแรกๆก็พยายามจำไว้ ulti ให้ได้โดนเยอะที่สุดครับก็ฝากไว้แค่นี้แหละครับบ๊ายบายครับก็ขอบคุณมากครับที่รับชมกันก็
Fourteen man. Rastafari.
ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับมีอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้แล้วก็อย่า ลืม
I and I got leave this place.
กด Subscribe ที่ติดตามคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ ครับบ๊ายบายครับบ๊ายจ้าบ๊ายจ้าบ๊ายบาย
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
And I
อยากจันติโชว์จังเลย <laughs> Keeper of the Green ผมไม่ได้อธิบายอวตารเลยทันไหมเนี่ยโอเคครับมันก็เป็นจาไมก้าว่าประเทศของจาไมก้าเป็นพืชเดลกัญชา
the relaxation.
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
สมุนไพรชนิดหนึ่งก็บ๊ายบายครับลาก่อยไม่รู้จะดูกันถึงนี่เปล่าบ๊ายบายจ้าลากี่ทีเนี่ยทุก
A Hellborn barracks has been destroyed.
Show me to the